พามาชมบ้านสวนกชพรหน้าวัดธรรมสถิตนะคะ นี่ค่ะ ออกไปแค่ประมาณ สามสิบ เมตรนะคะ ก็ถึงถนนลาดยางนะคะ ตรงนี้เป็นคอนกรีตค่ะ เข้าไปดูบ้านเลยนะคะ บ้านนี้สามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัวพร้อมโรงจอดรถค่ะ จะมีพื้นที่ว่างด้านหน้าค่อนข้างเยอะนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นบริเวณของโรงรถค่ะ เหลือต่อเติมนะคะ ไปดูในบ้านก่อนนะ ขึ้นมาก็จะเป็นโถงกว้างนะคะ บริเวณนี้จะเป็นห้องโถงค่ะ อันนี้ก็จะขึ้นโครงข้าวของฝ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดตรงเข้าไปข้างในจะเป็นห้องนอนหนึ่งห้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอน ด้านหลังก็จะเป็นสวนนะคะ นี่ค่ะ พื้นที่ด้านหลังก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ มีต้นทุเรียนตรงนี้หนึ่งต้น ออกจากห้องนอนมาเป็นห้องโถง ห้องโถงเสร็จ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ อันนี้จะเป็นครัว ครัวก็จะมีประตูหลังบ้านนะคะ ออกไปก็จะเป็นสวนมีทุเรียนนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ว่างค่ะ พื้นที่ด้านหลังค่อนข้างว่างนะคะ เดี๋ยวกำลังเติมดินให้อยู่ค่ะ สามารถปลูกอะไรได้เยอะอยู่ ไปดูห้องนอนอีกสองห้องนะคะ จะเป็นห้องนอนทางด้านหน้านะคะ ก็จะมีกระจกรับลมรับแสงนะคะ อันนี้ก็โครงข้าวฝ้าเรียบร้อยค่ะ รอใส่แผ่นฝ้านะคะ ส่วนห้องนอนที่สามอีกหนึ่งห้องนะคะ นี่ค่ะ ห้องนอนที่สามนี้จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องน้ำอันนี้ก็จะค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ มีพื้นที่ตรงนี้แล้วก็มีพื้นที่ด้านใน รวมๆก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำรวมค่ะ งานฝ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวใส่แผ่นฝ้า